สวัสดีครับผมแม่โขงออนทัวร์ตอนนี้อยู่ที่ตลาดข้างทางบ้านน้ำดิกเมืองหินบูนแขวงคำม่วนสปลครับเบิ่งบรรยากาศอาหารป่าธรรมชาติข้างทางครับพี่น้องไข่มดแดงลายแห้งครับสบายดี นี่ครับพี่น้องสาวเมืองหินบูนขายอาหารธรรมชาตินอสารแล้วก็มี
เราสารไข่มดแดงแม่จักจั่น
จักรจันทร์เนาะจักรจันทร์พี่น้องครับ อันนี้ขายไหนไม่ค้าชินะนี่
50,000 50,000
50,000 กีบวะนี่ฮะ
เลยลอยโต
100 ตัวเนาะเอาเลยครับเอาให้หน่อยนี่ เอาเลยครับพี่น้อง
เอาเลยอ่ะ
แม่แล้วไข่มดแดงก็มีเนาะนี่พี่น้อง
นี่จ้ะ
มีแต่แนวแซ่บครับพี่น้องครับ
ไอ้
นี่ โอ้ย
เออ
จักรจันทร์ลายแห้งครับ50,000 กีบ100 บาทครับพี่น้องจักตัวก็ฮะ
ร้อยโต
100 ตัวเนาะ100 ตัว100 บาทตัวละบาทเนาะอีกความ100 ปลายตัวเนาะนี่ครับ
นั่นแหละ
มะม่วงน้อยครับพี่น้องกินกับส้มแซ่บครับแล้วก็มีพวก กล้วยปิ้งแล้วก็มีมันแก้วปิ้งครับ นี่ครับ
หวานได้เด้อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผมครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่น้องเอ้ย
ก็สวย
มะม่วงซอกินกับเจียวแซ่บพี่น้องเจียวเกลือเนาะ
นี่แหละ
สวัสดีครับครับผม แม่นแล้วครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับเป็นไข่ผักหวานป่ากับไข่มดแดงครับผม
ผักหวานแล้วก็สลีนี่
ครับ นี่ครับพี่น้อง
ไปยังเนี่ย
ฮะ
ไปยัง
ผมจะไปคุณกองแรงแม่นละแม่นละไข่มดแดงเมื่อนี้เท่าไหร่เมื่อนี้นะ50,000 กีบวะ
มันเนี่ยโอ้
<laughs> นี่ครับพี่น้อง ตลาดบ้านน้ำดีครับพี่น้องไข่มดแดงลายข้างหน้าครับผักหวานป่าก็มีพี่น้องครับ โดย มาซาลีก็มีจามเอ็นครับพี่น้องนี่ครับ เดี๋ยวเขาย่างไปชมบรรยากาศอีกฝั่งหนึ่งของตลาดครับมันจะมีสองฝั่งนะขายมืดมือพี่น้องของป่าของแซ่บอาหารธรรมชาติไข่มดแดงอะไรก็มีจักรจันทร์และหลายครับ สบายดี นี่พี่น้อง อันนี้ไข่เลยฮะสินะ
อันนี้หน่วยละพันอันนี้ 305
พัน กีบเนาะ
แม่นละ
โอ้พี่น้องเอ้ย น่ากินหลายแห่งครับ มันจะเป็นร้านขายมะม่วงครับพี่น้อง นะมะม่วงน้อยเนาะมะม่วงซอยนะไม่บอกคือ มะม่วงซอครับพี่น้อง เดี๋ยวเราไปหาซื้อไวน์ไปน้องข้างในวะนะ ไข่มดแดงขายได้ไข่มดแดงกันนะ
จานละ20 3 จาน50
3,000 กีบเนาะต่อจานเนาะพี่น้องนี่ครับ มากระบกครับ หนังเค็มแล้วก็มีพวกหน่อสารครับพี่น้องเป็นอาหารธรรมชาติครับนี่ครับ ปลาตองกายพี่น้องนี่ครับ ปลาตองกายครับพี่น้อง หน่อไม้สดแล้วก็มีนี่ครับจักรจันทร์ครับหลายแห่งครับ
จักรจันทร์ มีไข่มด
โดย
มีมะเขือ
ไข่มดแดงมะเขือแซ่บครับพี่น้องเผ็ดแซ่บเนาะ
แซ่บ แซ่บเลย
<laughs>
ชิมมาก่อน
เลย ไข่มดแดงลายขนาดครับพี่น้อง
ฟ้อนนำเต้นนำ
หน่อสารดอกกระเจียวครับ
ครบชุดอาหารพื้นเมือง
โดย
ถ่ายถ่ายคนแน่มักมีมักม่วง
โดยนี่ครับพี่น้อง หน่อสับสดเลยครับพี่น้อง
เอกมาถาม
สบายดีไอ้
สบายดี
ติดตามอยู่ตลอด
ขอบคุณครับมื้อนี้ได้กินอะไรมื้อนี้นะไข่มดแดงจามเอ็นเนาะ
ให้
ไปกินข้าวปลานะผมบอกจะไปเที่ยวตาดวังเยี่ยมเลยนี่มาซื้อเบจักรจันทร์ไปทอดกินทั่วนา
มาในอัตตปือไอ้
โอ้ครับผมครับ ทางพึ่งแล้วก็มีพวกไข่เป็ดไข่ไก่กับโหน่สารครับ
โนสารก็มีไอ้
โหน่สารเนาะอันนี้ไข่ไรไห่นะ
อันนี้ถุงละเศร้า
5,000 กีบเนาะ
โดยนี่ได้เป็นก้าเป็นนี่ก็ขาย
โหน่สารเลย มากระบกครับแล้วก็มีกระปูนาครับร้านนี้ กระปูนาครับ อันนี้ขายได้ฮะ
อันนั้นบอส15,000
15,000 กีบเนาะ30 บาทพี่น้องต่อพวงหนึ่งนะกระปูนาครับ
ปูแดงเขาก็ไม่ได้
ใช้กระปูแดงฮะ กระปูแดงขายได้กระปูแดงนะ
ปูแดงบ่โล150,000
ปลา150,000แล้ววะ
300ไอ้ฟังเจ้าแดง
แม่ไข่ได้
350
ไม่เขาให้ตัวเลย
จะไปขายฟังเจ้าเลย
เงินก็ไปขาย
คนจะได้จัก50,000ได้ปะ
ได้
เอา50,000
เอา50,000เนาะ
โดยพี่น้องครับกระปูแดงครับอาหารแซ่บที่เขื่อนคำม่วนครับแนวหากินยากครับพี่น้องเดี๋ยวเขาซื้อกระปูแดงแล้วไปกินข้าวปลาที่ ตาดวังเยี่ยมครับพี่น้องครับแนวแซ่บที่เขื่อนคำม่วนพี่น้องแนวหากินยากตอนนี้ก็เริ่ม
ไข่เนาะ
เริ่มจะเป็นยามเอาไม่ไข่เด้อไม่ไข่เด้อ
โดย
ตีเบิ่งเนี่ยนี่ตัวนี้นี่ แกเบิ่งเนี่ยอู้พี่น้องครับไข่เต็มท้องเลยครับพี่น้อง แซ่บพี่น้องกระปูแดงไข่เต็มท้องเลยครับนี่ครับนี่
คัดพิเศษนะเจ้าเลยตัวใหญ่
โดยนี่ครับพี่น้อง
ย้าย
ขอบคุณครับผมครับนี่ครับพี่น้อง โลหนึ่งกับประมาณ300 บาทครับพี่น้องนี่ มาเริ่มหายากแล้วนะช่วงนี้นะนี่ครับ โดยขอบคุณครับ
เด้อพี่เบิ่งเด้อเดี๋ยวให้เจ้าเลย
โอเคครึ่งโลกินแนวแซ่บหลายแห่งว่าจะเป็นพวกไอ้มันปิ้งนะครับพวกกล้วยปิ้ง ชาติเป็นหรือว่าจะมีอาหารธรรมชาติกับพอมีให้กินอยู่ครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราเดินทางไปต่อครับ
หลายเลยหลายเลย ปูตัวอ้วนๆพี่
ปิ้งกระปูแดงครับอาหารปลาธรรมชาติซื้อมาแต่ข้างทางตลาดบ้านน้ำดิกเมืองหินบูนครับพี่น้องมาให้แม่ค้าเจ้าเก่าครับพี่น้องนี่ครับ เจ้าถิ่นที่ตาดบ่อเยี่ยมปิ้งสู่กินครับพี่น้อง
น่ารับประทานจัง
โดยนะครับกระปูแม่ไข่ในแม่ค้าที่นี่เต็มท้องเลยครับ
มีไข่บ่โอ้ มากเนาะ
แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง อาหารธรรมชาติบ้านเฮาครับ บรรยากาศครับวิวนี่สวยงามมากเลยครับอยู่กลางป่าลำธารธรรมชาติเลยครับ YouTube ช่องประดับดินครับเป็นได้ครับบรรยากาศครับ
บรรยากาศคักนะยังเป็นธรรมชาติอยู่นะ
ครับยังแบบดิบๆยังแบบเป็นบ้านๆอยู่เนาะ
แมน สองสามน้ำนี่มีตูบเรียบไปหมดเลย
โดย
ผู้ใดอยากมาเที่ยวแบบบ้านๆต้องเฝ้ามาได้จะได้คนหลายแล้วเขาเจ้าพัฒนาแล้วบ่คือเก่า
เกียรติด้านหมอนนะ ไป เชิญรับประทานได้เลยจ้า
โอ้ยขอบคุณครับ ครับขอบคุณเลยครับพี่น้องแนวกินแนวแซ่บที่
แดงปิ้งแดง
คือขโมยครับ
เจ็ดเหรียญ กินข้าวกันได้ยังค่ะป่าบ่ยังบ่มาง่ายเลยป่า
ยัง
ไอ้ภูมิมาให้แล้ว
ไอ้ผมใช้จอกอ๋อหรือว่า
สอง
กระป๋องเลย
สอง
เดี๋ยวนะเอาท้ายให้ก่อน
YouTube ช่องประดับดินครับตอนนี้เรา
เลย
อยู่ที่บนท่องเที่ยวครับตาดวังเยี่ยมแล้วก็มีสาวงามนางเอกประจำช่องครับพี่น้อง
เออ
นี่ มาแบบจำเป็นเลยครับ
แบบแล้วทานแบบจับจูด
แล้วก็มากินข้าวปลาในกันครับ อันนี้จะเป็นแมง คั่วแมงจักจั่นครับแล้วก็มีเมนู ขึ้นชื่อของแขวงคำม่วนก็คือกระปูแดงครับพี่น้อง
เลย
ส่วนหลายกับเจ้าจะปิ้งหนึ่งมาปิ้งสองมาจะเอาไปหนึ่งใส่ร้อนน่ะเป็นร้อนมีหมูเนี่ยใส่น้ำแล้วก็
อ๋อ
ป่นแต่อาหารหลักก็เจ้าจะป่น
เขาเรียกว่าเขาเอื้นว่ากระปูแดงยัดอั่ว
ป่นกระปูโดยส่วนหลาย
อันนี้เมนูนะ
อ๋อ
แต่เจ้าจะเอาอยู่ตามภูตามผาแล้วก็มีแต่ทุ่งไร่ทุ่งนาแบบ มันจะอันเขาเจ้าขุดเอา
นั่นละ
อ๋อเอาเวลาไปเฮ็ดป่นเฮ็ดจั่งใดเอาไปฟักก่อนเอาไปตำ
มัน
เอาไปตำ
ตามเจียวเลยคนน่ะ
เอาเขาแกะแบบคล้ายๆว่าเขาแกะ
อ๋อ
ออกมาแกะออกมาเอาแต่ซีนมันเอาไปป่น
เลย เลย
แซ่บแซ่บกระปูไข่มันจะแซ่บ
ไข่เต็มท้องเลยพี่น้องนี่
โอ้
ลองแกะ แกะออก เปลี่ยนตัวใหม่
อ๋อ ได้
ติดตัวนี้
นี่ไข่โอ
กรุบกรับกรุบกรับในปากแซ่บแห้งพี่น้อง
อันนี้เป็นไข่ธรรมชาติของมันบ่
โอ้ไข่เต็มเลย
แกงหน่อไม้ครับ
ไปกินแบบนี้ปะ
พี่น้องครับกระปูแม่ไข่กินมันขนาดครับพี่น้องนี่
เข้าไปมันเป็นแบบแซ่บอยู่
มันเต็มท้องกระปูเลยครับ
เดี๋ยวเราหาเนี่ยไม่เจอมันแซ่บกว่าไหน
ตามด้วยข้าวเหนียวจ้ำพี่น้อง
มันทอดแซ่บเนาะ
มันนัวๆเนาะ ขังเนาะ เด้อ แค่นี้นะเด้อ ครับ นี่คือบรรยากาศที่แขวงคำม่วนครับ